นี่คือบททดสอบที่จะแสดงให้เห็นว่าพวกคุณเหมาะสมกับตำแหน่ง MasterChef The Professionals หรือไม่
โจทย์ในวันนี้คุณจะต้องประยุกต์อาหารไทยดั้งเดิม ที่อยู่คู่เมืองไทยมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้นให้ออกมาเป็นเมนูที่สร้างสรรค์ระดับมืออาชีพ
เก่าไปว่ะ
กรุงศรีอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นกี่ร้อยปีอะ
พอยุคกรุงศรีอยุธยานี่แบบเขากินอะไรกัน
เมนูนั้นก็คือ แกงไทยโบราณ
โอ้โห
ช็อกสิคะเพราะว่าเราอะถนัดอาหารฝรั่งเศส
ภาวนาให้อย่าโบราณมากนะครับ
แกงไทยโบราณแอบดีใจครับเป็นสิ่งที่เราถนัด
แต่พวกคุณจะไม่ได้ทำแกงไทยโบราณตามอำเภอใจ เพราะเราได้เตรียมเมนูแกงไทยโบราณไว้ให้พวกคุณแล้วครับ
กรุงศรีอยุธยา
โอ้ย
เฮ้ย
กล่องตุ่ม แกงไทยโบราณอยู่ในตู้กาชาปองนี่ค่ะ
ลูกเล่นใหม่มาอีกแล้วมีกาชาปอง
ไม่รู้เลยว่ามันจะมีแกงที่เราไม่รู้จักเลยบ้างหรือเปล่า
Haley Konya, H group.